ไอ้พี่น้องบ่เราจะไม่แต่แล้วเดี๋ยวปูหนีปีก่อน ก่อนสิปูหนีปี มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเห็นยายชมพู่ต้มอึ่งโซ มื้อนี้ยายชมพู่จะมากินตำบักหุ่งโช โอ้ โอ้โฮโอ มันอากาศร้อนแท้นอ อากาศมันร้อนแท้นอ สวัสดีปูหนีปีกัน ปูหนีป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 ีแซ่บหลาย ปูหนีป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 ีแซ่บหลาย มาซอยข่อยแน่ แต่พี่น้อง เราจะไม่กันที่เก้าละจ้า วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสู่คนสบายดีกันบ่จ้า ข่อยก็สบายดีอยู่ อากาศมันฮ้อน มันเป็นแบบว่าฮ้อนอบอ้าว มันเป็นครึมๆ คือฝนสิตก คือบ่ตก เพราะว่ามื้อเช้านี่แดดออกตากผ้าไหม 2 ชั่วโมงแล้วเด้ หังบ่มีเวลาไปเก็บ แห้งแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งนะเธอ โอ้แม่จ๋า เอานี่ออกไปก่อน นี่แล้วมันสิตกแตกบ่ มันจะตกแตกนะเธอเห็นบ่ โอ้ ตำบักหุ่ง ใส่กระดาษฟอยล์น้ำมันยังบ่ไหลเห็นบ่ ตำบักหุ่งกับขนมเส้น ตำบักหุ่งขนมเส้นยี่ห้อยายชมพู่ขี้มูกกืด พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ พุ้นนะ เบิ่งเอา แฟนคลับส่งข้อความเข้ามาซื้อเลข เลขเหลืออยู่สองชุด ผู้ใดสิซื้อก็มาเด้อ เหลืออยู่สองชุด เลขอีหยังก่อน อัน 882 82 เหลืออยู่สองชุดน่ะ 82 ทั้งสองชุดเลย ลอตเตอรี่เด้ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ บัดนี้ผู้ใดสิซื้อเบอร์เงินออสเตรเลียก็มา เบอร์เงินกับเบอร์หวยบ้านเฮาแหละ แต่ว่าขายราคาออสเตรเลียเนาะจ้าเนาะ แฟนคลับทางออสเตรเลีย ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อเลข มาซื้อนำยายชมพู่ หิมะ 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 อันนี้เป็นอหย่าง เป็นไข่ปลา ไข่ปลามาเฟีย ไข่ใหญ่ๆ เห็นบ่ ไข่ปลามาเฟีย อันจักบาทนี่ มันมีราคาตัวนี้ อ๋อ 42 บาท 42 ดอลลาร์ 42 ดอลลาร์ กระป๋องน้อยๆ เนี่ย เห็นบ่ กระป๋องน้อยๆ เนี่ย อันนี้จักบาท อันนี้บ่ฮู้คือกัน บ่ติดราคา บ่มีราคา เห็นบ่ อันนี้ไม่มีราคาค่างวด <laughs> อันนี้มีราคาค่างวด เลิกมันแต่อ้าว มันหิวตำบักหุ่งตัวนี้ มาที่นี่อีหยังนี่ บักแปบ ถั่วแปบ นึ่งสุกใหม่ๆ ฮ้อนๆ มาไว้กินแก้เผ็ดไหมจ้า เห็นบ่ ถั่วแปบนะเธอ ถั่วแปบหรือถั่วแระ ถั่วแระมั้งอะ บ่ แซ่บ เอ้า แป๊บนึงไปเอาผ้าเช็ดมือก่อน ปูนี่ปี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 แซ่บหลาย ปูนี่ปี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 แซ่บหลาย มาซอยข่อยแน่ มื้อนี้วันที่ 31 31 มื้อเลขออก มื้อเลขออกตรุษจีนบ่ สุขสันต์วันตรุษจีน สุขุสู่คนนะจ๊ะ ขอบคุณแฟนคลับที่ส่งอันแฮปปี้ความสุขตรุษจีนมาให้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณสุขุสู่คนนะจ๊ะที่ส่งมาให้ยายชมพู่เนาะจ้ะเนาะ กะยายชมพู่นี่กะบ่ได้ส่งไปให้ดอก นี่พวกกะเว้าออกอากาศแล้วเนาะ ขอบคุณแฟนคลับสุขุสู่คนที่ส่งอันแฮปปี้ตรุษจีนมาให้ยายชมพู่เนาะจ้ะเนาะ อุ้ยลืมตะล่ะ ลืม <laughs> แกน้ำหิวข้าว นี่เป็น soft drink อันบักกะทกลกน่ะน้ำบักกะทกลก บักกะทกลกเลยจ้าคุณจักบักกะทกลกก็เสาวรสน่ะ น้ำเสาวรสได้นี่ ว่ามันเหี่ยวได้นี่ มันสีคือเหี่ยวเนาะ <laughs> เหี่ยวงัว <laughs> นี่มาแกว่าสีคือเหี่ยวงัวนี่บอกว่าสีสวัสดีจ้าพี่น้องที่ขู่สู้คน อ้าวแซ่บ แซ่บก็อากาศร้อนๆอับอบเอาสิ กินน้ำแบบมันแซ่บ เลิศสมัยแต่งเลย ลุยแบบที่นี่เอาอย่างก่อนนี่นี่นี่สิเอานี่ นี่ แบบไข่ป่านี่ใส่นี่เลยเนาะ นี่ใส่นี่เลยนี่ป่ะใส่ตรงเทิงนี่อ่ะ ใส่เลยนี่ป่ะ มันเลิศจังเลยป่ะนี่เอามาป่ะนี่เอา มันนี่ก็สดเลยป่ะที่นี่บ่ นี่บ่ อืม อืม แซ่บ อืม อืมได้ยินเสียงข้อฟังปะ อืมกำลังแซ่บ เดี๋ยวตำหู อืม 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 อ่า เหลือสี่สมัคร อืม อืม อืมแซ่บ แซ่บอีหลีอืม เอา อืม ห้องกับห้องอูอักอูอักจืดตึก อืม อืม ขนมเส้นยี่ห้อยายชมพู่กินหมูกึดเนาะ เส้นเหนียวนุ่มผู้ใดอยากกินก็สั่งนะ จุ่ม จุ่มหนักกับหูสดความหรอก จะพอจะไหม แซ่บ มา ไปกินกัน เลิศ อร่อย กินกับตำหุ่ง คนเรามันเหมือนจะดันแพง เกียงดินได้บ่ บ่ได้ยังโอ้ยเรื่องนึง บอก เขาบอกเลยเด้ กินของต้องกินมันมีค่า รู้คุณค่า ทางอาหาร เนาะมันเลิศสมัยจังเลยอย่ากินถิ่นกินขว้างเด้อนึกถึงเวลาเขาถูกหยากปากอยากบ่มีสิกินหิวโหย แฟนคลับมักซื้อเลข และนี่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล รถเจาะ นำก่อน เดี๋ยวก่อน ฮัลโหลไอ้เสียงจอย น้องคิดฮอดไอ้แห้งแห้ง หวาน แซ่บ กินข่อยมันแซ่บ จะไปกินขันจิบไปย่อยมันบ่แซ่บ กินข่อยแซ่บ รส ไข่ปลา ไข่ปลามาเฟีย อร่อย แซ่บ